อะไรนะคะ ตั้งห้าร้อยบาทเลยเหรอคะ มันไม่เยอะไปเหรอคะคุณลูกค้า ฮัลโหลค่ะ ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ
โอ๊ย
คุณ คุณ คุณเป็นอะไรไหมคะ ค่อยๆลุกนะคะ คุณเป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ฉันไม่เป็นไรค่ะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ คุณก็ขับรถระวังหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ อ้าว ข้าวกล่องหายไปไหนอะ ดูแล้วป้าแกคงหิวมากแน่ๆเลย ช่างเหอะ คุณป้าคะ อากาศร้อนๆ ดื่มน้ำก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะหนู
ค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณลูกค้า
เขาบอกผมล่ะเมื่อไหร่จะถึง ผมจะไปอยู่แล้วเนี่ย ผมจะพูดเพลงคุณ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีฉันทำข้าวกล่องของคุณตกพื้นนะคะ คุณอย่าคอมเพลนฉันเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปซื้อให้ใหม่นะคะ
ได้ ผมไม่คอมเพลนคุณ แต่คุณจ่ายค่าชดใช้ให้ผมเลยนะห้าร้อยบาทนะ
อะไรนะคะ ตั้งห้าร้อยบาทเลยเหรอคะ มันไม่เยอะไปเหรอคะคุณลูกค้า ฮัลโหลค่ะ <sighs> นี่ก็เพิ่งวิ่งได้เที่ยวแรก แถมยังต้องชดใช้ให้เขาอีกห้าร้อย วันนี้วิ่งทั้งวัน ไม่รู้จะได้ห้าร้อยไหม
คุณคะ คุณช่วยส่งเอกสารนี้ไปที่บริษัทฉันหน่อยได้ไหมคะ
เออฉันไม่ว่างอะค่ะ พอดีฉันต้องไปส่งออเดอร์ต่อ
บริษัทฉันต้องรีบใช้เอกสารนี้จริงๆนะคะ ฉันมีเรื่องที่ต้องไปทำไม่ว่างที่จะเข้าไป ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ นะคะ
ก็ได้ค่ะ
ที่อยู่ฉันเขียนไว้ให้ในกระดาษแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เงินนี้คุณรับไว้นะ นี่คือการตอบแทนน้ำใจของคุณ ฉันยินดีจ่ายสำหรับความเมตตาของคุณ สู้ๆนะคะ